สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ จิตแจ่มใสใจเบิกบาน แต่ว่าพ่อดูใสคือยังเมียแต่พี่น้อง <laughs> ออกมากรีดยางตั้งตี 2เพิ่งจะเสร็จ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11พี่น้อง ออกมากรีดยางตั้งเมื่อคืนนี่ จนเมียเอ๋เลย ย่องก็ผู้เดียว ยางในจกก็เลยเมียพี่น้อง ยางจกออกก่อนค่อยกรีดลง เพิ่งจะแล้วเสร็จ พาชมสวนยางพี่น้อง หลังจากที่พาชมสวนยางหน้าคลิปที่แล้ว คลิปนี้พาชมสวนยาง สวนยางที่เปิดกรีดแล้ว กรีดเพิ่งจะเสร็จพี่น้อง ยางก็ กำลังย่อย ราคายางปีนี้ถือว่าดีอยู่พี่น้องราคายางปีนี้ เขาจะขายบางยานี่30อยู่ โล30อยู่ ถือว่าราคาดีอยู่ปีนี้ ใครก็ปีกายนี่อยู่ปีกายนี่ อยู่ประมาณ20 21สูงสุด22ปีกายนี่ ปีนี้ขึ้นมาฮอด25 16 27ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆฮอด30อยู่ ฮอด31อยู่ เขาเอาขายวีคที่แล้วนี่ ถือว่าปีนี้ราคาดีอยู่ ตอนนี้ใบยางก็ เริ่มป่องแล้วพี่น้องกำลังเขียวชอุ่ม บ่ถึงแดดแล้วทำงานบ่ถึงแดด ทำงานในร่มแล้ว สิบอกเรื่องนึงสู่ฟังพี่น้อง เรื่องยางพารานี่แหละ ตั้งแต่ก่อนนี่ปลูกยางใหม่ๆเนาะ ปลูกยางใหม่ๆได้ปีที่หนึ่งปีที่สองนี่แหละ ยางงามเด้ พรวนดินพรวนหยังให้มันใส่ปุ๋ยให้มัน งามสูงอัวรัว ต้นอวบพ่อใหญ่นั่นมีพ่อใหญ่หนึ่งยางมาผ่านมาสวนยาง มาถามบ่าวเพิ่นใส่ว่า โอ้ว่าท่านว่า ยางคืองามแท้ว่าท่าน เอองามอยู่พ่อใหญ่ว่าท่านหรอก โอ้จักปีแล้วนี่ว่าท่าน2 ปีแล้วพ่อใหญ่ว่าท่านหรอก พ่อใหญ่เราถามมายางจักปีแล้วว่าท่านว่า โอ้ยาง2 ปีงามปานนี้อีก 4-5 ปีนี่เจ้านี่สำบายเลยเด้นี่ว่าท่านว่า พ่อใหญ่นั่นว่า อีก 4-5 ปีเจ้าสำบายแล้วนี่ว่าท่านว่า เจ้าของได้ยินพ่อใหญ่ว่าจังซั่นก็โอ้ยดีใจแล้ว ว่าเจ้าของสิได้สำบายเนาะ พ่อใหญ่บอกแล้วก็ไปแล้วบ่ต่อหยังต่อดิบ่สำนั้นแล้วก็ไป เอาไปใส่ก็โอ้ ดูแล้วบัดนี้ว่าเจ้าของสิได้สำบายดูมันพรวนดินใส่ปุ๋ยให้มันเด้ ได้ปีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ปีที่สามที่สี่ยางก็เริ่มใหญ่แล้ว โอ้ยแฮงดีใจแล้วว่าอีกพ่อใหญ่นั่นว่าอีก 4-5 ปีเจ้าก็สำบายเด้อนั่นล่ะ ปีที่สามที่สี่แฮงดีใจแล้วสิได้สำบายเนาะ พอตอดีปีที่ห้าที่หกโอ้ยปีที่หกแฮงดีใจแฮง พ่อใหญ่นั่นว่าอีก 4-5 ปีเจ้าสำบายเด้อนั่น โอ้ยหมดปีที่ห้าแฮงดีใจแฮงแล้วว่าสิได้สำบายเนาะ ยางสิได้เปิดกรีดแล้ว โอ้ย พอแต่ยางเปิดกรีดแล้วพี่น้อง พอแต่ยางเปิดกรีดเท่านั้นล่ะ โอ้ยถือพ่อใหญ่ต้มแล้วว่าซั่นดอก <laughs> ถือพ่อใหญ่ต้มแล้วว่าซั่นดอก ใส่เครื่องว่ายางใหญ่แล้วสิสำบายว่าซั่นดอก ปกติบ่าวเพิ่นใส่ตื่น ตี 5หรือ 6 โมงเช้านะพี่น้อง พอแต่ยางเปิดกรีดเท่านั้นละ พุ่น ตื่นแต่ตี 1ตี 2พุ่นบาดนี้ ตื่นมากรีดยาง โอ้ยพ่อใหญ่นั่นต้มแล้วว่าซั่นดอกใส่ว่าสิสำบายว่าซั่นดอก มันลำบากกว่าเก่าตัวนี้ว่าซั่นดอก <laughs> ลำบากจังไดวะเตี้ย ปกติตื่นแต่ตี 5เด้ ตี 5ตี 6เอ้ย 6 โมงเช้าพุ่นเด้ บาดนี้เปลี่ยนเวลามาตื่นตี 1ตี 2บาดนี้โอ้ยมันบ่แม่นสำบายเด้พี่น้องจังซั่น <laughs> มันลำบากตื่มเนี่ยนะ ถ้าสำบายมันต้องได้ตื่นสวยกว่านั้นตื่น 7 โมง 8 โมงพุ่นนี่จังสำบาย อันนี้ตื่นมากรีดยาง กรีดยางแต่ตี 1ตี 2พุ่นโอ้ยตายตายตายว่ะ คันบ่เฮ็ดจังซั่นก็บ่ได้บาดนี้หมู่เขาเจ้าพาเฮ็ดเนาะหมู่เขาเจ้าพาลุกเนาะ ถือพ่อใหญ่ต้มแล้วว่าซั่นดอก คิดจากหัวอยู่ในใจอยู่ โอ้ยพ่อใหญ่ต้มแล้วว่ะ เฮ้ว่าสิสำบายว่ะ <laughs> ยังลำบากกว่าเก่า <laughs> ตื่นแต่ตี 1ตี 2พุ่นเนาะ เมื่อพ่อใหญ่นี่มานี่สิจัดการพ่อใหญ่บัดนี้วะ พอดีพ่อใหญ่ก็อีได้จัก ว่ามัน 4-5 ปีเราผ่านมา เราก็ผ่านมาอีกแล้วเราสิมาซอบเบิ่งต้นยางหั่นล่ะ เรามา ห้วยหัวแต่เหลียวเห็นพ่อใหญ่ท่านแล้ว พ่อใหญ่เจ้ามานี่ว่าซั่นดอก ไม่ยังล่ะว่าซั่น พ่อใหญ่ก็ได้ เจ้าตัวข่อยแล้วว่าซั่นดอก ว่าจังได๋ล่ะว่าซั่นโอ้ยใส่เจ้าว่ายางเปิดกรีดแล้ว 4-5 ปียางเปิดกรีดแล้วข่อยสิสำบายว่าซั่นดอก มันเป็นจังไดล่ะว่าซั่น มันสิสำบายจังไดพ่อใหญ่ ข่อยตื่นแต่ตี 1ตี 2มันลำบากกว่าเก่าดินี่ว่าซั่นดอก <laughs> พ่อใหญ่ก็หัวว่าซั่นพ่อใหญ่ก็ได้โอ้ยว่าซั่นข่อยก็ถือต้มคือกันล่ะกับเจ้าว่าซั่นว่าข่อยเลยมาต้มเจ้าตัวว่าซั่นว่า พ่อใหญ่ก็ได้โอ้ยเจ้าจะมันต้มข่อยคักเนาะว่าซั่นดอก <laughs> บอกว่ายางเปิดกรีดแล้วสิได้สำบายว่าซั่นว่า แฮงลำบากกว่าเก่า สิมากรีดอันสวยๆก็บ่ได้เด้บัดนี้ยาง มันบ่ออกที่ยางมากรีดสวยๆ ต้องได้ตื่นแต่ตี 1 ตี 2 พุ่นมากรีดยาง สิไปตื่นสวยๆนี่โอ้ยบ่ได้ พุ้นน่ะพี่น้องก้อนยาง ยางออกไคแน่อยู่ กำลังย่อย <laughs> คิดฮอดอันพ่อใหญ่เว้า โอ้ย ตั้งพ่อใหญ่ว่าซั่น ตั๋วกันคักว่า อีก 4-5 ปีแล้วนี่เจ้าสิสำบายเด้เพิ่นว่า สำบายอีหยัง ได้ตื่นแต่ตี 1 ตี 2 พุ้นน่ะ <laughs> ถืกพ่อใหญ่ต้มคักยังวะ ยางเปิดกรีดก็หลายปีแล้วพี่น้อง ยางอยู่นี่ เมื่อยมาหลายปีแล้ว <laughs> ถืกพ่อใหญ่นี่ต้ม ต้มกันคักกันแน่ไป พ่อใหญ่ก็ได้ ยางเปิดกรีดแล้วเจ้าสิสำบายเด้ว่าซั่นว่า โอ้ย แฮ่งลำบากกว่าเก่า นั่นล่ะพี่น้อง ยาง 10 ไร่ ย่องผู้เดียว ทั้งจกทั้งกรีด <laughs> จนเมื่อยแอแล้ว แล้วไปทางพุ้นละ เอ้า ตะเว็นคือสูงแท้ บ่แม่นหิวข้าวแล้วติ <laughs> เห็นตะเว็นจั่งค่อยหิวข้าว โอ้ย เข้าเมือบ้านก่อนพี่น้อง หิวข้าวแล้ว แต่สวยแล้ว เดี๋ยวเห็นตะเว็นแล้วหิวข้าวเลยวะ <laughs> ถืกพ่อใหญ่ต้มคักต้มแน่วะ สำหรับพี่น้องเด้อ กลับเมือบ้านหากินข้าวก่อน หิวข้าว คันบ่เห็นตะเว็นก็บ่หิว สวัสดีครับ